Z7 ดีไซน์สปอร์ตสุดเท่ มาพร้อมขุมกำลังเต็ม max ความเร็วเต็ม speed มอเตอร์ Brushless DC 5 แรงม้า จะเดิน วิ่ง หรือ speed เต็มกำลังก็เอาอยู่ ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่มความท้าทายด้วยความชันถึง 18 ระดับ สายพานกว้าง 50 เซนติเมตร และยาวพิเศษถึง 135 เซนติเมตร รับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัม พร้อมระบบรับแรงกระแทกแบบ Advanced Shock Control Cushioning Support ข้อเท้า ข้อเข่าได้ดียิ่งขึ้น หน้าจอแสดงครบทั้งเวลา ระยะทาง แคลอรี่ อัตราการเต้นหัวใจที่วัดง่ายๆ ด้วย Finger Pulse พร้อมฟังก์ชัน Pause หยุดพักแล้วกลับมาวิ่งต่อได้ทันที 12 โปรแกรมการออกกำลังกายอัตโนมัติ เชื่อมต่อแอป ZWIFT KINOMAP SPAX ได้ เพิ่มประสบการณ์วิ่งเสมือนจริง และเก็บข้อมูลการวิ่งได้ทุกวัน พับเก็บง่าย ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิกลู่วิ่งไฟฟ้า Z7 สายพานยาวพิเศษ วิ่งได้เท่ทุกสเต็ป ทดลองได้แล้ววันนี้ที่ Sport Synology